โอเคครับ มาดูกันต่อนะฮะ พอดีว่าเมื่อกี้นี้โอ้โห มัน ต้องกลับไปกลับมาเร็วมาก ผมเลยไม่ทันได้ให้ดูตอนช่วงสุดท้ายที่แบบไก่มันสุกนะครับ คราวนี้เนี่ยครับ ก็เลยตัดลงมาที่ครัวข้างล่างเลย มันจะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะฮะ ดูดิครับ สีของคาราเมเอ้ยเขาเรียกว่า caramelization นะฮะ สุดยอดครับ ดูสีนะฮะ กระเทียมไหม้ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราจะแกะมันออก ดูฮะ สีไก่สุดยอดจริง ครับ ดูอีกฝั่งหนึ่งครับ กระเทียมไหม้นิดหน่อยไม่เป็นไรครับ เราเฉือนทิ้งได้ คราวนี้เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะทำสลัด แต่ว่าไม่ได้สลัดแบบที่มีผักอะไรเยอะนะครับ เป็นการเอาไก่นี่แหละ แล้วก็มาผสมกับน้ำสลัดง่ายๆ โอเค เดี๋ยวเซตกล้องก่อน เอ๊ะเซตไงดี อันนี้เนาะ โอเคครับ นะ โอเค อย่างแรกเลย ผมก็ จะเอา ไอ้พวกนี้ออกก่อนนะ อ่านี่ไก่ ไก่มาอยู่ส่วนไก่ กระเทียมอยู่ส่วนกระเทียม ไว้ อันนี้ครับ ผมจะแกะกระเทียมก่อน เอาเนื้อมันออกมาครับ ฉีกเนื้อมันออกมา ไอ้ไม่ไหม้นี่ไม่เป็นไรครับ ใช้ได้ มันก็ไม่ได้ขมนะครับ แกะกระเทียมเป็นกลีบๆใส่ลงไป กระเทียมย่างยังไงมันก็อร่อยอยู่แล้ว กระเทียมกระเทียม ใครไม่ชอบกระเทียมก็ไม่ต้องใส่นะฮะ อันนี้ที่มันไหม้เยอะหน่อยเนี่ยก็เฉือนๆมันออกหน่อย แต่ก็ไม่ต้องเฉือนมันออกเยอะครับ เพราะว่ามันเป็นการย่าง มันก็ต้องมีไหม้มัน เป็นธรรมดาอยู่แล้วยิ่งย่างถ่านแบบนี้นะฮะ เราย่างแบบโอสคูลแบบนี้อยู่แล้ว ไอ้ไม่ไหม้นี่แหละเป็นเสน่ห์ของมัน เดี๋ยวก็เดี๋ยวประมาณนี้ ก็ไอ้พวกเศษๆนี่ไม่ต้องไปเอามัน ก็แกะครับ เอา แงะออกมา ใส่ลงไป ใส่ลงไป อืม อืม ใส่ลงไป ไม่สลัดไก่นะครับ เพราะฉะนั้นกระเทียมก็ต้องน้อยกว่าไก่นะฮะ ถ้าสลัดกระเทียมกระเทียมก็ต้องเยอะกว่าไก่ คนสมัยเนี้ยทำอาหารไม่ค่อยตรงชื่อครับ ทำยำไข่ดาวฮะ เครื่องยำแม่งเยอะกว่าไข่ดาวครับ แต่ถ้าเขียนว่ายำหอมใหญ่อะไรก็ได้ครับ เผื่อคนชอบกินหอมใหญ่จะได้กินนะ ไม่ต้องมาหลอกผู้บริโภคว่ายำไข่ดาว แล้วก็เครื่องยำเยอะกว่าอะไรเงี้ย นะ โอเค อันนี้เดี๋ยวผม ขออนุญาต มันเลยเทไปกัน งั้นเราทำงี้ดีกว่า เปลี่ยนเขียง ใช้เขียงน้อยเขียงนี่อยู่มาตั้งแต่ผมจำความได้เลยนะครับ น่าจะอายุมากกว่าผมก่อนใช้ก็ยกมือไหว้ก่อนแล้วไก่ใส่เขียงแล้วเลย เสียงนี้ก็เก็บไป ฝามีเล็กน้อย โอเค อันนี้ครับทำกันต่อ ก็จะมีไอ้พวกเศษกระเทียมก็หยิบมาออกคราวนี้ไก่ครับ ไก่ก็ชิมไปไปนะ อร่อยมาก ก็ไม่มีอะไรเลยครับหั่นไก่ หั่นธรรมดาแต่หั่นชิ้นที่ใหญ่หน่อย เนี่ยครับดู สุกกำลังดี หั่นเป็นชิ้นๆหั่นไป หั่นไปเนี่ยครับ จริงๆผมเป็นเกานะฮะไม่ควรจะต้องมาทำเมนูไก่นะฮะแต่ไม่รู้เป็นไรครับอยากทำเมนูไก่ หั่น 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 ใส่ลงไปครับ คราวนี้ ตัวของน้ำสลัดเนี่ย ผมจะทำด้วย อันนี้ครับ เป็น mango balsam คือเป็นน้ำส้มสายชูที่ทำจากมะม่วงนะครับ ใส่สักนิดนึง เพิ่มความเป็นความเปรี้ยวที่หอมมาก อันนี้เติมความหวานนิดหน่อย ด้วยนี่ครับบอกแล้วอาหารผมใส่เหล้าเหล้ามิรินครับ เหล้ามิรินนี่หวานครับจริงๆมันไม่น่าจะใช่เหล้ามันเหมือนไวน์มากกว่า แต่เลยนิดหน่อยแอลกอฮอล์อยู่ที่ กี่เปอร์เซ็นต์วะ ไม่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ช่างมัน จากนั้นครับอันนี้ครับ เสียงอะไรวะอ๋อไม่เป็นไรแบตจะหมด ต้องรีบแล้ว อันนี้เป็นพริก อ่าฮาบาเนโร่ครับ แต่ว่าเป็น smoke ฮาบาเนโร่ซื้อมาจากร้านครเซนโดนะครับ ที่ตึกเอททองหล่อร้านนี้เจ๋งมาก มันจะไม่เผ็ดครับแต่มันจะหอมก็โรยนิดหน่อย แค่นั้นแหละครับคราวนี้ก็ใช้มือคลุกเลย คลุกมันเข้าไปคลุกมันเข้าไป คือไก่มันก็ค่อนข้างเค็มอยู่แล้วนะครับ ชิม สุดยอด อันนี้ เราก็จัดลงจานเหมือนเดิม เอานี้เลยทีวี นี่เราจัดลงจานแล้วที่คีบหน่อยแล้วกันให้มันดู มีสกุลลุ้นชาติหน่อย ก็คีบไก่ใส่ไป คีบใส่ไปนะ อันนี้ก็ราดกระเทียมกับไอตัวน้ำสลัดเนี่ยลงไป หรือว่าถ้าอยากได้ ผักอะไรเขียวๆโรยหน่อยก็ได้ครับ อันนี้ก็เป็นอาหารว่างหรือว่าจะเป็น appetizer หรือถ้าใครอยากทานกับผักก็ ทานกับผักได้ครับ แค่อยากกินกับพริกน้ำปลาหรืออยากกินกับ ketchup แค่นั้นเองฮะ ก็นี่ครับ เรียบร้อย ไก่ย่าง ถ่าน เมเปิลวูดน้ำตาลทรายแดง กับกระเทียมแล้วก็ น้ำสลัด ที่ทำจากน้ำส้มของมะม่วง เป็นน้ำสลัดที่ทำจากน้ำส้มมะม่วงน้ำส้มสายชูมะม่วง กับ smoked habanero ครับ ขอบคุณครับ